วันนี้เราจะมารีวิวตัวช่วยปั๊มของ COLEMAN นะครับ COLEMAN Super Pumping ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าใช้แบบไหน นี่คือตัวนี้ ตัวนี้หมุนขวาก็คือตัวนี้จะขึ้น ถ้าหมุนซ้ายก็จะลง ก่อนเราใส่เราก็หมุนขวาให้มันขึ้นมานิดนึง สังเกตจะอีกฝั่งหนึ่งจะมีร่องตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มี ให้เราเอาตรงร่องตรงนี้ครับ ใส่ไปตรงแกนตรงตัวปั๊ม เราก็ใส่ไปอย่างนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนมาทางซ้าย ให้ตึงๆมือพอครับ ไม่ต้องแน่นมาก ตึงๆอย่างนี้ แล้วเราก็หมุนเกลียวมาทางซ้ายให้มันคลายออก อันนี้เราก็ปั๊มลมได้แล้วครับ ปั๊มไปเรื่อยๆจนตึงมือ ตัวนี้มันจะจับถนัดมากกว่าที่เป็นตัวเดิม เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอันเล็กมันแค่เอานิ้วโป้งดันไว้ มันจะเจ็บนิ้วถ้าเราปั๊มเยอะๆ ตัวนี้จะจับได้ถนัดกว่า แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มรู้สึกตึงแล้วครับ วิธีการถอดก็คือหมุนมาทางขวา แล้วเราก็เลื่อนออกตรงร่องนะครับ เหมือนเดิมเหมือนตอนใส่เข้า แล้วก็เลื่อนออกไปปึ๊บ อันนี้เราก็ดันไป แล้วก็ล็อกไว้ครับ นี่ครับ เท่านี้ โอเคครับ